สวัสดีที่ชาวเกมเมอร์ครับผมยินดีต้อนรับสู่การอีวาเกมเมอร์กิจอีวาเจ้าเก่าครับกับทูมไรเดอร์ดีเจนพาร์ทที่4นะครับในพาร์ทนี้เราจะมาที่ญี่ปุ่นนะครับในพาร์ทนี้เราจะมาหาเพื่อนของเรานะที่เป็นคนญี่ปุ่นนะฮะโอ้โหผ่าสถานี้เะ ในตอนแรกนี้เราก็ไม่สามารถยิงปืนอะไรได้เลยนะฮะก็เดินไปตามฉากเรื่อยๆครับแหมเดินตูดสายสุยดย้อนยิ่งมาตอนแรกนะให้เราเดินไปที่ uh, เคาน์เตอร์บาร์นะครับเพื่อไปคุยกับบอยนะฮะอะเลดี้โครฟ He i อ in his อ f f i c e down the hall คุณให้เขาท t h ขอบคุณดูเตนดูเต้นมเต้นอะไรเนี่ย๋อ้แม่โอ้โหดูตาเตนโหุดยอดซูม m z โอ้ยเอ้ยมันไม่มีมันมีแต่ขาปล่าแต่มึงเป็นไซบอร์กอะมาดูงี้อะ ที่ญี่ปุ่นนะฮะชุดก็ะคล้ายกันนะฮะมีชุดกูจะเด่นสุดแล้วเป็นไงผ่ายันผ่ายันสะดือเป็นไงละ่ะนะครับไปต่ออืมกดอี e ครับเพื่อเปิดตัวเข้าไป welcome nara welcome you have been enjoying my little party とても楽しんでいます西村さん When Takamoto arrives however it may cause you some inconvenience Take care He is a very dangerous man when his interests differ from yours You would be amazed how persuasive <laughs> I, <believe. laughs> <Even with dangerous laughs> men. I am convinced I am dangerous too you remember But please enjoy the party while you can and good luck เสร็จแล้วก็เดินไปที่การงานีรอบหนึ่งครับเสียงดนตีปิดลงครับเจอใครครับมเคียร์หน้าเหมือนในนี่เลยเคียร์ไอ้สาว่นเนี่ยไม่เหมือนในพระเอกในทีทภาคสามเลยมีค d ามต้องการในเวลาของฉันคุณเข้าใจไหมแน่นอนฉนกำลังมองหาส่ว a ที่ขา a sword fragment, in the care of Waseda u n ร v e r s i t y or it was u n t ค l you stole ั t i am not a thief. then you would be wise to avoid such accusations. then i suggest we skip to the negotiations. i don't have any idea what you are talking about. of course you do. just name a price. miss croft, are you deaf? i don't know. let's see. try begging for your life like you did the last time we spoke. Hmm? ซาดาน่าขอดองเท้าแล้วครับโอ้ฉีกทุกฉีกเคลื่อนนะไอฉีกเกมพกปืนมาแล้วเออโอ้โหชุดสุดยอดจริงการที่ตัวครับเฮ้ยชื่ออุ๊ยชอตกลงตกลงครับอือฮึอุ๊ยโอ้โหเด็กสิ่โดนลง ถีบอาผมเชื่อมันถีบปุ๊บไหนวะอ้าวที่เป็นไรอยู่ดีดเจอมาเป็นลมเลยเฮ้ Never arrived a party Takamoto has no doubt we could leave penthouse. Do not follow him, Lara. His men will be waiting. His lobby's a death trap. I know you're into those, but it's not really a winning option. If I can't go down, I'll go up. How do I get to the roof? The roof? There is an elevator. Let us go upstairs. Lara นั่นแหละครับเก็บเยอะๆฮะนั่นแหละครบแล้วได้ไหมครับไปที่ลิฟต์อ่านี่ครับลิฟต์นี้ ไฟเป็นไฟเอาคียเฟรมเลตตกใช่ไครับอยู่ดีเฟรมเลตตกครับเกิดอ,อะไรขึ้นครับอ๋อผมโหลดโหลดโหลดดาวกระตูนมาดูอยู่ฮะ

ไปตรงนี้ครับเปิดม,มาแล้วอืมนี่ประเทศญ,ญี่ปุ่นเลยเนี่ยโอ้สุดยอดจริงตรงนี้อะไววะไ้ก่อนนะเขาไปทางนี้อะ เสียพงพัดลมเข้ามานิดนึงนะยิงก,กลอง่องแม่เลยอ่าขณะนี้ก็มีทางปีขึ้ึมไปไมป,ปีกไปปีกไปปีกไปปีปขึเปเสร็จแล้วก็โดดเฮ้ยเสียผิดข้าวเป็ือซ้ายไอ้เป็นขวาโดดไปอืมโดดไปเสร็จแล้วใช้ตะขอฮุกครับแล้วก็ดึง เปิดทางแ่แล้วลงไปเลยครับอ๋อมอไซค์ครับไปใช้มอไซค์อ่าเรียบร้อยยอดนะครับเชี่ยมุมกล้องมุมกล้องอา เวลาแวตแล้วไปสวยเลยเท่เบร์ไอ้ะหรวะอมีผลแล้วนี่คดลงเร็วเวเยววร เดี uh ๋ยวไปฝั world, uh ่งนู้นใช่ไหมอ่าฮะลื่นมา รอเปนโยกแป๊บหนึ่งครับตรงนั้นถ้าหาจะหนได้นะแบบนึงอืมนั่นแหละเสร็จแล้วก็ไปฝั่งน้นอ่าโยกโยกโยกโอ้าดมา มันโยกแป๊บนึงเห็นแล้วปะโดดต้องดึงให้โยกเหมือนกันนะถึงไหมโอ้โหถึงด้วยเฮ้ยอ่าฮะนี่นี่เองอะ ครับเรามียามาครับตรงนี้แล้วก็มีหมาด้วยนะเอาไงดีครัโบโหดเบย์ครับอิชหมาเชี่ยดโดนตัวเองเอาเริ่มแลวก่อน โอยหมาแม่งกัด เมากครับเดี๋ยววันเสียมพัดลมเข้าเดี๋ยวผมหันพัดลมแับนึงอ่ะไม่เข้าละเปิดตู้ไปขึ้นบนหรือลงล่างวะลงล่างดิมีอะไรวะอ่าเราเจอขอ,อก,ก็นไต่ฮะไต่ฮะอืม เสร็จแล้วขึ้นางบนผมชอบชุดนี้ของลาล่ามากเลยมันเ,เซ็กซีนะ่เน่ยค่ไม่เอาของกันนะมันมีของอยู่ตรงนั้นนะเรียบร้อยเสร็จแล้วไปต่อ กับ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 ไอชักูตกใจเยี่ยไม่ใช่กำลอนอึ้ยเสียเลือดเลยเป่อตัวไปครับเอ้ยอืมอืมตรงนี้มียามอีกเยอะใช้ได้ฮะเอาไงดีครับ

อลองูซองดีวะลองูซองดีวะให้เรากดเรือก <c oughs> ็จะหมดเพื่เซ็งเ <c oughs> อมตรงนี้นะี่แคให้เราทำการยิงตรงนี้นะแล้วก็ดึงป้ายเป็นจอทีวีลงมานะเก็บพวกซองมาครับ แล้วก็เปนเ็นปืนก่อนเสียกระสุนเปล่าให้ยิงอ่าเสร็จแล้วก็ดึงดึงมะดึงมะนั่นแหละยิงไม่ยั้งเลยนะมึงฮะยิงแม่งตะตุ่มเลย กูโกงอ่าไหนตัวนึงอ้ยะอ้ยะยิงมัวยิงมั่มัวยิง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 มัวเยครับได้เวลาขึ้นแล้วมีถุงเอ้ยมีเือให้กไมเนี่ยไม่มีเลยึ ว,วันที่5ไ,ได้ได้ปีนใช่ไหมปีนปีนปีนฝัน่งนี้ถ้าผมพูดเบาหรืออะไรผมขอโทษได้เนื่องจากผมแครตอนตีหนึ่งอีกแล้วนะฮะ <c oughs> ขึ้นมาอันนี้ยังไงวะดึงได้อ๋อดึงได้ต้องลากลากลากอืมอาา่าฮะโดดอื้อหือหึโดนปะอื้อหือเกาะไปอีกขึ้นมาเอาไงดีวะดึงได้เหรอดึงมาดึงมา โอ้โหนีดแล้วโดดไปขึ้นไปอุ๊ยอืมอือุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย,ยมุมสวยไอ้เหี้ยมันเอานมเอานมหนีบหนีบเสาไอ้สัสุดยอดจริงครับนมมีประโยชน์นะฮะเห็นนมใหญ่ๆของดัลล่านี่ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะนมหนีบเสาได้นะครับ ตรงนี้เราใช้นี่ไม่ได้ครับแมหมทวงว่ามีการบอกว่าอย่ามองเมง่างนะครับลงมาเฮ้ยลงมาครับไฟม่ไดตัวเงี้ยคูระเซงเลย เสร็จแล้วก็หันกลับไปนู่นเอ๋อลองมองแบงล่างตรงไหนลงไดเปล่าวะลงได้อยู่ครับกด F เลยครับอ่าเสร็จแล้วก็โดดไปนั่นแหละขึ้นไปใหม่ครับนมหนีบเสาอ่ะไม่เว้ย องเียอู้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 อยากเห็นอยากเห็นอู้อู้อู้ไม่เห็นไม่เห็นครับเสียดายไม่เห็นนะครับอ่าฮะอ่าตรงนี้แหละตรงนี้ซูมเข้ามาได้ตรงนี้มาเห็นไหมไม่เห็นนะโอ้โหเสียดายครับไม่เห็นนะครับกดนะครับอ่าได้เวลาครับ Let's go เฮ้ยเอาเฮียล่วงเล่นมากเกินไปล่วงเลย ชอบมาก,กชุดเนี่ยเซ็กซี่โคตรๆเสียงช็อตตะกี้ไม่ใช่เสียงไม์ผมนะเสียงทีวีมานะตรงนี้เราต้องเออ่ทำการโหนนะเออเออแหละรีบไปก่อนที่มัจนจะหล่นนะฮะ เออแหลมฮะหล่นลงมาเลยแหมกระพาดตรงนี้ล่อลูกสองหม่อลยเดือยโอ้ยรอรอแม่งตัวมะโอวัลรอแม่ง อยู่นี่ไหมอาอ้าอ้านัดเดียวจอดเสร็จแล้วอุ้ยเจี่ยหนุ่มบนครับอืมต้องทาสวยสุกนิดนึงเรียบร้อยครับ เป็นไงจบไหมไม่จบจบไหมจบนะฮะเป็รู้สึกพวกมันจะมีของเมืกก่อกี้ที่กูเห็นแบบแบบเดินธรรมดาไม่ได้ต้องเดินงนี้อุยโอ้โหสุดยอดนัด่งไงกูเห็นของอยู่แบบแบบโอ้ปืนลูกซองยิงไม่แตกอ๋อทีนี้ยิงแตกอ่าเราจะไปธรรมดาไม่ได้ครับ โอ้โหสุดยอดเดินธรรมดาไม่ได้อืออึยเกิดตูครับเกิดตัดิบอกให้เราลองก่อนครับตาล่าบอกว่าเออรู้สึกว่าจะได้กลิ่นกับดักนะฮะอือ ทำไงเห็นว่ามีกบดักล่ะตรงนี้มีปุ่มกดอะไรวะอืมห้องมังกรใช่ไหมอืมมีปุ่มกดได้ไหมอ่าแคันี้ก็เห็นแล้วครับว่ามีกบดักครับอืมแต่ผมว่ามันโดดไปไงก็ไม่รอดนะเนี่ยอ่านี่ไงน,นี่ลูกบอลเนี่ย ยอดวา,าเหรอมนแหละครับจริงมครับดูที่โดนตัวแล้อ๋อมีปืนครับมีปืนอ่าไอ้ปืนมันอยู่จริงก่อนครับอ่าอย่จริงแล้วต้ไปครับ let's not do that again you should not have come here this is my province not one of your rotten little tombs tell me about the sword takamoto what about it what is it that fascinates you miss Craw? let me have a look at it and i'll tell you your persistence will be the death of you <coughs> รรรียยบบ้อค okay. ัโโขึ้นไม่ได้ไหมขึ้นได้ไหมโดดได้ไะมลองดูดิโดดไม่ขึ้นครับรู้สึกว่าต้องใช้มังกรอะไรนี่แหละมัง้งเก็บไม่ได้ไเลือดเลือดเต็มเหรอ,อเลือดเต็มอ่าเก็บแม่งเลยครับ ดึงมังกรมานี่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 ปล่อยครับอ่าเรียบร้อยครับอืมงัดเลยครับ <c oughs> มึงก็มีเหรอกูก็มีกูก็มีไม่มึงมีคนเดียวนะให้ปืนมันตกไว้เก็บปืนก่อน เสร็จแล้วเข้าปรโตลิฟต์ไปฮะติ๊งลงป้าถ่ายลาล่าทำไมเปิดไฟนไี่เปิดไฟไม่ได้ถึงชั้นบนแล้วครับ You have killed my men. I've simplified your payroll. And now, if you don't mind, I'll streamline your inventory. You speak of this? It is the most prized of my collection. And why is that? I am fond of recovering objects from dead Englishmen. In this case, one of your crusaders. Some have even said the warmonger was one of your King Arthur's knights. I do not know how the fool came by it. It is clearly far older than the 11th century, when your people lived in huts of mud. And for this reason, you'd rather die than hand it over. No. Well, this one. Get out the box. At the time, This one a gun We have to I We have to go up find ใช้ปืนคนก็ไม่สามารถยิงเราได้แล้วหล,ลบนี่หน่อยฮะสองมายิงแม่ง

I did. Oh come here. Ah, we got my laptop. Nishimura's got a jumper outside waiting for you. Excellent. Tell him he's my new favorite person. Thank you, Nishimura San. I'm very relieved to find you here. I am relieving myself too. What about <muscle reception> <cừpine Bose> to like him? Where is he? It depends on whether he was naughty or nice. we have got a line on James Rutland by the way. Want to go to Ghana? Absolutely. Africa is among my favorite continents. Favorite จบพาร์ทที่4ไปนะครับผมติดตามชมกันในพาร์ทต่อไปนะครับ